ของอิสกาลาบ้า
อืมเหมือนแบบได้ผัวตุรกีประมาณนี้
อืมเหมือน
เอามาค่ะตอนนี้ดารามานะคะโอ้ทำไมหน้ามันสวยจังอะ
อะไรพี่ ใช่
กล้องมันสวย
แน่ไหมเราต้องอวยกันเอง
เห็นไหม ตอนนี้ดาราเขาก็มานั่งกินกุ้งถังนะคะ
เลือกดาราก่อนเลือกดาราก่อนนี่เอาอะไรมาใส่กากกาก
นี่ไง
เอาวางไว้ข้างๆ
เอาเหรอ
ดาราหนังเอ็กซ์ไง ทวิตเตอร์อ่ะ
เอวี ได้อยู่นะได้อยู่เธอ
อืมอร่อย
ชะโดถัง ชะโดถังคืออะไรวะ
ปลาชะโด น้องนี่อยู่หัวหิน
คือชะโดอะไรอะเอาปลาชะโดมาทำอะไรอะ
ไม่รู้มันก็บ้า
ผัวยายจูนไงคนเนี้ย
ชะโดถัง
มันบ้า ไอ้สมศักดิ์ไหมไอ้บ้านั่นน่ะ
ผัวยายจูนเขา
ไม่ผัวกูมั้ง ผัวมึงไอ้ยาวแล้วมึงก็ส่งมาให้กู
ไม่ผัวเธอ
สมศักดิ์ไม่เป็นไรฉันเอาเองก็ได้ใครไม่เอาฉันเอา
อ่าได้นั้นพี่เบียร์รับไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาทองขาวลุงพลมาแล้ว
ตอนนี้พี่เบียร์เขากำลังมากินกุ้งถังก็ห่วงคุยห่วงหี
ลุงหนวดกินอะไรเหมือนไม่เคยกินใช่ค่ะไม่เคยกินจริงๆ เขาไม่เคยกินจริง
ประกบอยู่บ้าน ประกบประกบยังไม่ออกมาจากรูก่อน
ถ้าไม่เคยกินอีกุ้งถังแบบนี้จากใจเลย แล้วมืออะไรอีดอกจับโดนแต่กุ้งงงมาก
เออแล้วคุณไม่ได้กินเลยเนี่ย คุณไม่ได้กินกุ้งเขา
จับมือโดนแต่กุ้งมึงมือมือแม่นมาก จับโดนแต่กุ้งอีดอก
เออ มาจับโดนจากกุ้งจริง
ใช่มืออะไรไม่รู้มือดีจับโดนแต่กุ้ง
เดี๋ยวพี่เบียร์เขาก็จะมาเปิดร้านแล้วจ้ะพี่เบียร์เขาก็จะมาขายยำยั่วๆอีคัน
อร่อย
เลิศ
สำหรับฉันว่ารู้สึกว่า
นี่
เผ็ดเหมือนแบบแบบเหมือนอะไรนะเหมือนเผ็ดเกาหลีอะ
เออใช่
มันไม่เผ็ดแบบไทยถ้าเผ็ดแบบไทยนี่ไฟไหม้เลย
ดูนะคะดูท่ากินยังสวยเลยค่ะ
ตอนแหล
อืมดูท่ากิน
กูยังไม่ได้ถอนหนวดเลย
ดูท่ากินไม่มีค่ะในจอไม่มีเลยจ้ะ ไม่มีค่ะ
สวัสดีแมน
คนไหนอยากกินมากันได้เลยนะร้านเปิดแล้วนะคะ
เบียร์สำรวมหน่อยหล่อนนะ เดี๋ยวไปจะกินแบบสำรวมให้ดูนะ
ประกบอยู่บ้านค่ะประกบยังยังไม่ขี้เกียจออกมา
เดี๋ยวไปจะกินแบบให้ดู
ฝนมันจะตก
จะกินเรียบร้อยเรียบร้อยดูนะคะ
ประกบเขาจะละลาย
แล้วทุกคนจะรู้ว่าเบียร์สมควรจะกินแบบนี้ใช่ไหม
นี่นะคะดูเออดูท่ากินเรียบร้อยมาก
เจ๊เบียร์หน้าเหมือนโฟสกลรัตน์
อุ้ย
น่าหมดเลยนะโอ้
โฟมด อืมพูดผมบอกคุณนึกถึงนั่นเลยใครทหารนะ
มา
โฟมดมา ฉันกับอีแม่ไงโฟมด
อ๋อโฟมอน
อร่อยว่ะ ได้ได้
ถ้ามีเส้นไวๆจะมาเอาเราแซ่บกว่านี้
รวมรวมดาวนะหม่ำเท่งโหน่ง
นะ นักเลงภูเขาทองพี่น้อง เฮ้ยมันอร่อย
เจเบียร์จะโดน
วันเปิดจะสั่งกุ้งถัง
อะไร
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เจเบียร์จะโดนอะไรวะฟ้องเหรอจ๊ะอะไรโดนแจ๊อะไรนะอะไร
อะไร
คืออะไร
อะไรคืออะไร
จูนเวลาอ่านจูนต้องตั้งสติก่อน
ไม่สติกูอ่านไม่ออกมันพิมพ์มา
มานี่มามานี่มาหันมา เจ๊เบียร์จะโดนเจ๊ตอตอฟ้องเหรอคะฟ้องเพราะอะไรคะ อะไรไม่มีละ
ไม่ไม่ต้องพูดเรื่องคนอื่นแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไปไร้สาระเรื่องคนอื่นเขามา
อย่าไปยุ่งกับคนอื่นเลยเหนื่อย
เออเขามาเพื่อปั่นกระแสอย่าไปไร้สาระตามมัน
เขาจะมาเขาจะมาเกาะกระแส
ไม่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 ต้องไปไม่ต้องอะไรมากมายเราอยู่แค่เรานี่พอ
เออ
แค่นั้นจบ
จริงเพราะเราเป็นคนสวย
อ่า
นี่นะคะดูท่ากินยังสวยงาม กุ้งกูโลละสามร้อยมึงกินเหมือนกุ้ง อ
เฮ้ยก็อร่อยเพราะกุ้งมันตัวใหญ่
ืม
อืม
ใครอยากกินมาได้เลยนะคะ
มาได้เลย
คือดีนะจูน
อืมสวัสดีพี่แหม่มค่ะ
คือดีอ่ะ พี่แม่มาดีพี่แม่มาดีค่ะ
อ่าดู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 ท่ากินดูท่ากินด้วยดูท่ากินของแม่เออเรียบร้อยแล้วดูอามกินอืมมันต่างกันไหมมันต่างกันมากแม่ คนไหนอยากกินมาได้เลยนะคะ
พี่เทพเรารู้จัก พี่เทพเราก็รู้จักเพราะเราชะโดใหญ่อะไรอ่ะ
พี่เทพ
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อะไรอ่ะ
เรียกตัวพี่เทพ
เจ๊เบียร์จะเปิดร้านที่ไหนจะอยากกิน เปิดร้านตรงไหนครับพี่เบียร์
หน้า เฟซบุ๊ก เลย
หน้า เฟซบุ๊ก นะคะ
เบียร์หวยเหรอใช่ครับ
เออกูว่าเบียร์ได้ผวดแล้วแหละ นัดเลยค่ะ นะคะคนไหนอยากกินนะคะดูนะคะนี่
โอ้บอกว่าอะไร
อุ้ย เนียนๆเหมือนกันนะคะเนียนๆเหมือนกันนะคะก็ใกล้จะหมดแล้ว
เจเบียร์ห้ามสติดีมากเลยไหมหลังคนตัน
อืม
เจเบียร์เคยเอาเปลือกหอยไหมล่ะเบียร์ทานไม่เป็นนะคะเปลือกหอยต้องทานโทษด้วยจริงค่ะคนเอาจริงเบียร์ไม่ค่อยทานจริงๆค่ะ
อืม
ชอบสับปะรด
มันชื่ออะไรนะ
ไพลิน
อะไรชอบสับปะรด
ชอบสับปะรด
อืม
ไพลินชอบกินสับปะรด
ไพรินชอบกินสับปะรด
แล้วก็ไพลินก็ชอบ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
ตุ๊กตายาง
แล้วก็ชอบกินกล้วย
เนี่ยหนูเนี่ยอืม
เนี่ยกบผ้าเห็นไหมกบผ้าที่กบไม่ยอมออกมา
ชอบตอนที่มันมีไอเดียอยู่ในนี้
อุ้ยอะไรเนี่ยอ่าไม่เรียบร้อย
ชอบตอนที่มันมีอยู่ในนี้เลิศ
เออแล้วมันต้องซดน้ำกับในเปลือก
เอ
ทำเนี้ย
หอย
อ อืมดูนะดูค่าชาดูนะ
ดีอ่ะ
อืม
ดูท่านะคะแม่อืม อือหือ
ได้มากจูนแล้ว
มองไม่เห็นอะไรบ้างอ่ะ
อืม
สวัสดีปอน
กิ๊กกิ้วด้วยนะคะกิ๊กกิ้ว
คนไหนอยากกินมาได้เลยนะคะร้านเปิดแล้ว
สำหรับ สำหรับคอมเมนต์ไหนที่เบียร์อ่านไม่ทันต้องขออภัยจริงๆนะคะ <laughs> ขอสวัสดีสองร้อยยี่สิบสองคนด้วยจ้า
พูดเพราะมาก
สวัสดีเจ๊โสเพณีขอบคุณมากค่ะ
อืม ปลอมไหมปลอมไหมแก
ไม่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 นิสัยเบียร์เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วไงจูน
อ๋อเขาเป็นคนเรียบร้อย
ใช่ใครใคร
เป็นคนเรียบร้อย
อืมไม่เลอะโอเค
นี่ค่ะน่ากินนะคะบอกได้เลยว่า มันแซ่บนะคะใครอยากกินมาได้เลย
นี่คือดีอร่อย อร่อยจูน
อืม
ใครอยากกินมาได้เลยค่ะ เชื่อไหมว่าจูนทำจูนกินครั้งเดียวจบ
มาสองสาวค่ะกบไม่ได้ออกมา
พี่กบเอ่อติดภารกิจค่ะ
อร่อยเหมือนข้าววัดไหมคะอ่ะค่ะข้าววัดก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะอันนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ
อ้า อืม
ฉันไม่เข้าแผนคุณหรอก
แต่ละคนมีแต่ร้ายร้าย เสียดายเนาะสิ้นไวๆนะ
เพราะว่าข้าววัดนะมันเป็นสิ่งที่คนอ่ะตั้งใจทำถวายพระเข้าใจไหมต้องอร่อยอยู่แล้วคน
อืม
อยากกินอยากกินยำคุณเบียร์ มาเลยจ้าพี่เนเจหนึ่ง
หนึ่งพี่หนึ่งไหนอะ
นี่ไง
พี่หนึ่งปอนเขา
พี่หนึ่งพี่หนึ่งเราแหละ
ไหนแม่นางคิดถึงจังเลย
นี่ไง อ่านี้พี่หนึ่งอีอาม
คิดถึง
แม่เบียร์
สวัสดีครับ
พี่หนึ่งเป็นพี่หนึ่ง ก็
สวัสดีค่ะ
พี่หนึ่งคือมิสยูนิเวิร์สของเรา
มีความรู้สึกเริ่มเผ็ดละ
<laughs> ดูดูอีนางอามสิพี่หนึ่ง
ไม่เจอพี่หนึ่งกี่ปีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอีก
หล่ออยู่แล้วไม่มีแล้วนะ มือมันเดดโดนจากกุ้งนะจ๊ะแม
อืมกูก็โดนแต่หอย
่
วินี่อะไรเป็นอะไรไม่รู้ว่าพยายามค้างคืออะไร
กับข้าวโพด เน็ต
อะไรอ่ะอุ้ยอะไร มันจะรู้สึกเหมือนเรากินมาม่าเกาหลีเลย จริงๆ
เขาก็บอกให้แดกแต่แรกไม่ยอมแดก
ใครอยากกินมากันได้เลยนะจ๊ะร้านเปิดแล้ววันนี้พอได้กรุบกริบกะปิน้ำปลา พี่เบียร์ทำท่ายำสิคะทำท่ายำสิพี่เบียร์
อ่ะฮะ
ทำท่ายำสิหนึ่งสองสาม
อะไรวะ ทำทำอะไรอะ
ทำท่าตักยำสิทำท่าจะยำสิ
ทำยังไงวะอีดอก
ตักน้ำพริกตักน้ำตักอะไรทำท่ายำสิ
กูทำไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์เนาะ
<laughs>
ต้องเมานิดหน่อย
อุปกรณ์ได้ครบยัง
ยังก็ต้องไปดูดูดูเลย
ฮะ
เลิศจูน สวัสดีค่ะไว้ก่อนได้จ้า
คนไหนอยากกินก็มากันได้เลยนะร้านเปิดแล้วจ้า
มาค่ะมาค่ะ
วันนี้ไม่สบายพูดเยอะไม่ได้
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะในไลฟ์สดเนาะ
อืมเห็นนะคะแล้วยังไงถ้าใครอยากกินก็มานะร้านยังเปิดอยู่นะปิดแค่สองทุ่มพอค่ะกรุบกริบ ถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะอ่าพี่เบียร์บกมือ bye bye จ้า เออเห็นไหมยังกินอยู่จ้ะอ่านคอมเมนต์จ้ะ โอเครู้เรื่อง bye bye